เพื่อสังเกตการณ์เราต้องใช้สายลับที่ดูเหมือนสัตว์ที่นี่ ปูเป็นสัตว์ที่ชอบมีเรื่อง แม้ขนาดตัวจะต่างกันเยอะ มันก็ยังท้าทายสายลับของเรา น้ำขึ้นสูงในรอบเดือน และกระแสน้ำกำลังเปลี่ยน สายลับของเรากำลังจะได้ชมปรากฏการณ์สุดพิเศษ ชุดแรกมาถึงแล้ว พวกนี้คือกองหน้าของสัตว์ที่นับเป็นผู้บุกรุก ปูสายลับไม่ได้บันทึกภาพเพียงลำพัง นกกระทุงสายลับก็กำลังบันทึกภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่คือปลากระเงียน ปลาที่มีวิธีวางไข่ไม่ธรรมดา พวกมันต้องแข่งกับกระแสน้ำ เพราะปลากระเงียนจะวางไข่ตามแนวชายน้ำ